อ่าพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้ผมก็เจออะไรคืบหน้ามากเลย ก็สิ่งที่ผมได้พบเห็นก็คือซอมบี้ spawner ก็ขุดขุดไป ก็นะครับเจอ
นี่ของคุณทาคาชิขุดฟาร์มอยู่
ก็ได้ยินเสียงแบแบแบอะไรเลยก็ลองขุดไปดู ก็เจอของดีเข้าให้ อ่า อันนี้ ก็อันนี้ก็ของคุณรีเปอร์ขุดไว้ก็ขุดเป็นทางตรงเหมือนจะไปหาอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเขาก็เจอของดีอยู่ข้างบน ก็ตักน้ำมาก่อน
ถึงครับหรือยัง
อู้อู้อู้ อู้อู้อู้
ไหน
อู้อู้อู้อ่า
ครับทูเดอะวอล
แล้วก็วางน้ำลง
อ้าว
เอาเฮ้ยไปตักไม่ได้
ไอห้องนี้ไม่เอาใช่ไหม
เออตักไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่เป็นไรครับก็ไปตักใหม่
เดี๋ยวนะไอ spider cave ที่ต้องเจอใน อาร์มาดอนไม้ใช่ไหม
ใช่ แล้ว เจออารอนไมล์หรือยัง
ขุดให้เยอะที่สุดอะเท่าที่ทำได้ ต้องใช้คนเยอะ ให้น้องเขาขุดดิน้องขุดเร็ว
เออ
ถ้าพี่ขุด diamond ไปนะมันจะขุดกระหน่ำเลย
เออเออเออก็
ขี้เกียจเลย
ได้พื้นที่ทำฟาร์มดีๆแล้ว อ่า ก็ไม่มีอะไร อ่ะ ก็ ข้างบนกับข้างล่างก็หินเยอะ หน่อย ก็ทีนี้ผมก็ขุดลงไปข้างล่างได้แล้ว
เอ้ยสามารถเปลี่ยน spawner ได้ด้วย
หรอเปลี่ยนฟาร์มแล้วเหรอ
เป็นนี่แทน
ไม่เปลี่ยนได้เลย
มันจะเราเขาเปลี่ยนได้อะ
เปลี่ยนเป็นอะไรฮะดูไหม
มอสซี่
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนให้มันเป็น original
หายหมดแล้วอ่ะมอสซี่อ่ะ
อ้าว
เป็นไงการเกลี่ยอย่างรวดเร็ว
โอ้โอเคได้แล้วสิ
เอามอสซี่ไป
ได้เลย ก็ได้เยอะอยู่
อืม
ก็ก็ต้องการ อ่ะก็มามาก็ทำฝาแล้วอุดทำไม
ป้องกัน
โอ้ใช้ประตูดิ โอ้โอ้ ใช้ประตูก็จบ อ่า
ไอ้แกเดินบักเข้ากำแพง
อ่ะ
เครื่องก็ไม่ร้อนนี่หว่า
อ่าอ่าก็ได้หินมาจำนวนหนึ่ง ก็เดี๋ยวเอาไปอุดรูกัน อ่า
อืม
ก็สังเกตได้แล้วว่าบล็อกหญ้าเราก็เริ่มแพร่กระจาย ก็ ทำพื้นก่อน ก็ไม่รู้จะทำพื้นไปเพื่ออะไรก็ทำไปสวยๆเล่นๆ
อยู่ในห้องฟาร์มอ่ะ
ทำเล่นๆ
อืม ขุดใหญ่ แต่กูขี้เกียจจะขุดอ่ะ
เออเออที่ปั๊ม skeleton เมื่อไหร่จะทำฮะ
เอากระถางน้ำมาดิ
ก็ถังน้ำก็อยู่ในนี้ครับ
จะพูดกระถางน้ำทำไมวะเอาถังน้ำมาก็
ขับประตู
ต้องขุดข้างบนอีกยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่านี่ผมก็ได้เจอทอง ข้างล่างผมก็ขุดลงไปเจอ เรา เจอเป็นเหว
ทำไมขุดไม่ได้
แล้วตรงนี้ก็เจอ skeleton ก็ไม่มีอะไรมากไม่เลย
ที่ขุดร่อนจะพอไหม
ก็สะสมเคไปเรื่อยๆ โอเค บางจุดยังขุดไม่หมด
ไปไหนอ่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย เสียงแยกแยกแยกข้างนอก
อ้าวหมดหมดหมด หมดสิ้นดีแล้ว อ่ะ ก็ไม่เป็นไร อ่า skeleton ฟาร์ม skeleton อ่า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 อย่างนี้ครับ ก็ขึ้นไป อืม ก็โอ้ อืม อ่ะไม่พูดอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรพูดเลย
ไม่มีอะไรพูดเลย อ่ะ ก็ ตอนนี้ก็เจอก็ไม่ค่อยเจออะไรใหม่ๆก็กะว่าจะทำ ฟาร์มไปละ อ่า
ทำเลยทำฟาร์มเลยตอนเนี้ยทำฟาร์มโชว์เลย
ทำฟาร์มโชว์
เนี่ยคนคนเดียวขุดคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
เออ เออ
ฟุต โลด้า
ก็ โอ้นอนเลย ก็เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ของเชฟก็
อืมทองทองทอง
ทำอย่างนี้ไปครับ
ทองเหล็กหนึ่งโคโคเหล็กหนึ่งโค
ก็จะค่อนข้างประหยัด
โค
ถ้าอยากใช้ให้เป็นก็ ก็ได้แค่นี้ครับ
จะเอาไอรอนมาทำอะไรวะ
อ่าเป็นเยอะ ไม่มี
หยุดอัดคลิปก่อนแป๊บแป๊บ อัดคลิปก่อนแป๊บแป๊บ
แต่ที่ก็
หยุดหยุดหยุดแป๊บเดียวหยุด stop stop คลิปหน่อย ยังไม่ได้กดถ่าย
อ่ะ ทีนี้เคก็เหลือเป็นเศษๆนะเก็บไว้ที่เดิม
นะ ตรงนี้
อย่างสวยงาม โอเคมามาทำฟาร์มกันเลยโอ้เดี๋ยวนะ ไม่ต้องใช้ iron ก็ได้ อ่าอันนี้ผมก็มีที่ อ่าแล้วไม้นะครับ เออมีไม้อยู่แล้ว สอง อ่ะ cobblestone มาก็ อ่ะ ก็ มาครับทำมาทำฟาร์มกันเลยดีกว่า เออฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ใน achievement เขาให้ craft อะไรบ้างนะ one compass ใช่ไหม
ใช่คอมพาส
แล้วนาฬิกาต้อง craft ด้วยเปล่า
นาฬิกาไม่ต้องก็ได้แต่คราฟเลยก็ดี
craft ก็ดีจะได้นอนถูกเวลา ก็ อันนี้ทำทอง
จำเข็มทิศดีกว่า
แล้วก็อ่ะเหล็กไปไหนหมด
เผายังอะเผายังพวกเหล็กอะ
เอาเหล็ก เหล็กไม่เหลือ เหล็กมาก่อน
ไอเหล็กอยู่ไม่เหรอ
เอาเหล็กมาก่อน
ต้นไม้ก็ยับ
เออ ก็เดี๋ยวลองไปขุดเหล็ก อ่า ก็ก็ได้เหล็กมา ก็อ่ะ ทำ compass เลยก็ได้ ทำ achievement
อือเพิ่งพอใช่ไหม แร่ยังไม่พอ
วิธีการหา compass วางเหล็กเหมือนกับแล้วก็วางตรงกลางได้แหละ compass นะครับ นะครับ ก็ แล้วก็เก็บไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวลงไปขุดเหล็กเลย เออพุ่งทะยาน พุ่งทะยาน พุ่ง อ่ะนี่ก็ลามมียังไงก็ไม่รู้
เหล็กน้อยเหล็กที่
อ่ะผมก็ได้เจอแล้ว อ่ะทีนี้ผมก็ขุดไปบ้างแล้ว แล้วก็กลับหัวทอสมา ก็ไม่เป็นไรก็ขุดตามนี้ อืม อืม
พอยังแจะ
เหล็กเหล็กอ่ะเหล็กไปไหนหมด มันเจอเยอะอยู่เลยตอนแรก หมอกเยอะ
อืมสายมันเยอะเหลือเกิน
แล้ว และแล้วเหล็กก็หายไปไหนอย่างไร้ร่องรอย ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็
เปิดห้องใหญ่
ก็ ได้แหละก็เดี๋ยวเอาทอสมาก่อน ทอสก่อนละ อ่า sapling ตกเพียบ ก็ ขุดเหล็กไป อืม อ่ะก็ไปดูข้างบนก่อน แต่คุ้นๆผมเจอเหล็ก แล้วก็ อ่ะ
ลงคลิปยังอ่ะ
ไม่รู้ ก็ไม่ขุดพบ
มา
ก็ไม่ได้เจออะไรเลย
มีเหล็กไหม
เหล็กเหรอตอนแรกเราขุดลงไปเจอเหล็กเพียบเลยแต่ว่าลืมละอยู่ตรงไหนตอนนั้นน่าจะขุดกลับมาด้วย ไม่น่าปักไฟทิ้งไว้เลย โอ้ยเหล็กตอนนี้อยู่ในสภาวะขาดแคลน ก็ ทำดูนี้ก็ได้
โหยทรายก็เยอะจังเลย
ตรงนี้ ดูดูดู
มาช่วยกันหน่อยห้องนี้ไม่ไหวห้องฟาร์ม
เจอเหล็ก
กี่ทีแล้วเนี่ยอีกคลิปมา
โอ้โอ้ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ โอ้ นั่น มาดิมาดิ มาดิมาดิ ก็ ถึงจะไม่อยู่เนาะ ก็ขุดขุดแบบมันมองไป เออ แล้วก็คุณรีเปอร์ก็ไม่พูดอะไรเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอครับ
มีได้ไง
ก็คงจะไม่มีอะไร
อีกกำลังแหวะ
แอะ อ้าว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 เสกเหรอครับ ฮัลโหล
ไม่ไหว ต้องทำฟาร์ม
โอ้โอ้โอ้ไม่เห็นต้องฉีดเลย
ไอรอนหายไม่ใช่หรือ
ที่ กำลังหาไอรอนอยู่ ตอนนั้นเจอเหล็กเพียบเลยอยู่แถวไหน มีปะ
กี่ทีแล้วเนี่ย
สิบสองนาทีแล้ว สิบสองนาทีอ่ะเจอเหล็กแล้ว
ห้าค่อยตัดก็ได้
ก็ผมก็เจอเหล็กอีกแล้วครับก็ ไม่มีอะไรก็แค่นี้
อีกอย่างนึงจะเสกอีกแล้วเนี่ย
ลาเต็มเลย ก็
แล้วใกล้จะเสกแล้วอีกอย่าง
ขุดไปเรื่อยๆครับก็ โอเคครับก็ อ่า อืม อ่ะเดี๋ยว เอ๊ะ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 
อู้ ฮัลโหล
เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย
โอ้ เถอะ
เออ
อาทิตย์ยังอ่ะอ๋อไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวที่สุดแล้ว ไม่รู้ไม่รู้จะขุดตรงนี้แหละ
เฮ้ยแล้วเหล็กมันหายไปไหนหมดเนี่ยตอนนั้นยังเจอ อยู่ เออแล้วมันก็หาย
หายอ่ะ
โอ้
ไม่รังเนี่ย
แล้วห้องก็ถูกขยายใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไหมล่ะ นี่ช้างไม่หมด
เออหรือว่าเราเจอเหล็กตรงนี้วะ น่าจะใช่แหละ ลองขุดลองดูดูก่อน นั่นไงว่าละ
ตาย เราต้องการอาหาร การเหล็ก
ก็ขุดขุดไปครับ อ่ะนั่นไงอีกละ
เราต้องการเหล็ก
เศษอยู่ได้
ต้องการเหล็ก ไม่จริงโลกนี้อยู่ยากเออ แหลกไม่แหลกค้างไม่ค้างเลยแต่ลักษณะ ไม่ไหวแล้ว
อืม เหล็กได้เท่าไหร่ได้เก้า อืมแต่ตอนนั้นยังเจอเหล็กจำนวนมหาศาลอยู่เลย มหาศาล แล้วมันไปไหนหมดโอ้น่าจะขุดกลับมาด้วย
อืมก็เลยได้ เหนื่อยแล้วดิ
อ่ะเจออีกแล้ว
เหนื่อยยังอ่ะ
<coughs> เอ้ย ก็
เนี่ยคนขุดฟางยังเมื่อยเลยอ่ะ
อ่ะเจอเหล็กอีกแล้วก็เจอเรื่อยๆครับก็ขุดขุดไป อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็อ่ะตรงนี้ก็มีเหล็กตามมาเคย
รวมเวลาแล้วตอนนี้ประมาณตีสอง
ก็ตอนนี้ก็สิบสี่นาทีแล้วนะครับ
สิบห้าตัดเถอะไม่ไหวแล้ว ขุดห้อง
อืม ไม่เหลือ ก็ อืมอืมอืม อุ๊อุ๊อุ๊ไปไหนหมด ก็สะสมเคไปเรื่อยๆครับสะสมเงิน ปึ้ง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 
ทำอะไรอยู่อ่ะ พีเค
ขุดเค สะสมเค เท่าไหร่ที่สะสมเคประมาณเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบหก
อ้าวไม่ใช่พันหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่
ผมคิดว่าเป็นพันนะ สองร้อยห้าหกอ่ะสองร้อยห้าหกก็สองร้อยห้าหกสองร้อยห้าหกบล็อกหรือสองร้อยห้าหกเค
ทั้งทั้งสองอะทั้งสองอย่างอะ
ทำสองอย่าง
อืม สิบห้ายังอ่ะอืม
ฮะ โอ้ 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 โอ้ย skeleton โผล่มาจากไหน โผล่มาจากไหน ผมไม่รอดแน่ มันอยู่มันโผล่มาจากไหน
เอาไปหรอก ของไม่ได้
ใจหมด หมดมาจากไหนวะ เอ้ย ก็ มันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะก็ อ่ะก็เจอเหล็กตาม
โอ้ห้องขนาดยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะ ตอนนี้ทำได้แค่แนว แนวซ้ายแนวขวาอะแนวบนกับแนวล่างทำไม่ได้
ก็ยังไม่เจอ diamond จะได้ จะได้ไป Nether ได้
ไปได้งานแล้ว
เปล่า ต้อง เพราะว่าตรงหน้าประตู Nether มันมีอะไรอะ obsidian กันอยู่ใช่เหรอ ก็ต้องเจอเพชรอยู่
ไม่ใช่
มันก็ต้องมีเพชร มันถึงจะออกไปได้ จริงนี่ จริงนี่ เออ เราก็ต้องหา obsidian ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร อะไรวะ ทำที่ enchant อ๋อ ยังไม่มีฟาร์มเลย
ในนี่คืออะไรอ่ะ
ก็สิบเจ็ดนาทีแล้ว ตัดเลยดีไหม
เราตัดไปเลย
อ่ะ ตัดเลยก็ตัด เออ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็ ขอลาไปก่อน ครับ
อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นมีของจะมาโชว์
อ้าวลืมไป เดี๋ยวผมขอ ไหนๆก็ไหนๆละทำ เดี๋ยวผมสอนทำ compass เอ้ย ทำนาฬิกาเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้ผมไม่เห็นแสงไฟ แต่นาฬิกาช่วยคุณได้ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่ะ วิธีการทำนะครับ ให้วางทองสีแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ก็กลางคืนอยู่ก็ยังพอนอนได้ ก็ อ่า ตอนนี้ผมก็สอนคลาสไปบ้างแล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ ยูฮู